พระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะนำสยามประเทศยุคเก่าเข้าสู่ยุคใหม่ โดยคบค้าสมาคมกับชาติตะวันตกนั้น ได้มีผลต่อรูปแบบศิลปกรรมในรัชสมัยทั้งรูปลักษณ์วัสดุ ประโยชน์ใช้สอยและคติความเชื่อ ทั้งนี้ได้ทรงเป็นผู้นำด้วยพระองค์เอง เริ่มจากโปรดให้สถาปนาพระอภิเนานิเวศ เป็นพระราชมณเฑียรใหม่ ทรงพระราชปรารภว่า ในแผ่นดินของพระองค์ได้มีทางพระราชมัยตรีกับพระมหานครใหญ่ๆในยุโรปและอเมริกา ซึ่งมีธรรมเนียมทางการทูตต่างจากสยามเช่น ให้ความสำคัญแก่ราชทูตมากกว่าพระราชสาร และเข้าเฝ้าด้วยการยืน พระอภิเนานิเวศจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมคล้ายกับพระราชวังในประเทศตะวันตกมีพระแท่นราชบัลลังก์อยู่สูงในระดับที่พอเหมาะแก่การยืนเข้าเฝ้า หลังจากมีพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ราชทูตฮอลันดาและราชทูตจากประเทศอื่นๆได้เข้ามาทำหนังสือสัญญาทางพระราชมัยตรีต่อเนื่องด้วย โปรดให้เข้าเฝ้าณพระที่นั่งอนันตสมาคมซึ่งเป็นท้องพระโรงของพระอภิเนานิเวศทุกครั้ง ในส่วนพระราชวังในหัวเมือง เช่น พระนครคีรีที่เพชรบุรี พระราชวังจันทร์เกษมที่พระนครศรีอยุธยา พระนารายณ์ราชนิเวศที่ลพบุรี ก็โปรดให้สร้างด้วยศิลปกรรมพระราชนิยมเช่นกัน และยังแพร่หลายไปยังข้าราชการพ่อค้า คหบดี ซึ่งพากันสร้างบ้านเรือนอาคารพาณิชย์ตามอย่างทั้งในพระนครและหัวเมืองด้วย ด้านศิลปกรรมที่เนื่องด้วยพระศาสนานั้น มีลักษณะทั้งสร้างสรรค์ใหม่และอนุรักษ์ของเดิม เช่น ประติมากรรมพระพุทธรูปที่เคยสร้างโดยอ้างคัมภีร์มหาปุริสลักษณะ ทรงสอบสวนพุทธลักษณะใหม่ และโปรดให้สร้างแบบที่ไม่มีพระเกศมาลา ครองผ้าจีบเป็นริ้วเหมือนกับการครองผ้าของพระสงฆ์ พระพุทธรูปสำคัญที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ จึงมีพุทธลักษณะตามพระบรมราชวินิจฉัยทั้งสิ้น งานจิตรกรรมซึ่งริเริ่มเขียนตามแบบอย่างของตะวันตก มีช่างเขียนที่มีชื่อเสียงคือขรัวอินโคง เขียนภาพสามมิติเหมือนจริงด้วยสีฝุ่นอย่างสวยงาม เป็นที่น่าสังเกตว่าแม้จะเป็นภาพที่ทันสมัยแบบฝรั่ง แต่ก็ยังรักษาเนื้อหาแบบไทยประเพณีไว้ เช่น เรื่องที่เขียนเน้นประโยชน์เพื่อการศึกษามากขึ้น ได้แก่ ภาพปริศนาธรรม ภาพประวัติพระอริยสาวิกา พระอัครสาวก และภาพพระราชพงศาวดาร ในส่วนที่เป็นศิลปะสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะพระเจดีย์ มีพระราชดำริว่า พระเจดีย์ทรงกลมสมัยอยุธยา มีสวดทรงสวยงาม โปรดให้ถ่ายแบบมาสร้างเป็นมหาเจดีย์ในพระอารามที่ทรงสร้างหลายแห่ง ที่สำคัญยิ่งคือ ทรงอนุญาตให้ราษฎรสร้างวัดตามอย่างพระอารามหลวงได้ ศิลปกรรมอันสวยงามที่เคยตกแต่งพระอารามหลวงจึงแพร่หลายสู่วัดราชมาจนทุกวันนี้